ตอนนี้อยู่มานาคาเฟ่ EP ที่
สาม
3
เดี๋ยวเราจะไปดูโซนใหม่เนาะ
โซนใหม่
โซนใหม่โซนใหม่
เขาเพิ่งสร้างเสร็จ
อือหือ ไปกันเลยโซนใหม
พอ่ดีเมื่อกี้ไม่ได้อัดนาน
อืม เราปรับปรุงใช่ไหมมีการปรับปรุงใช่ไหมลูก
ไม่ได้อัด
ลีไม่วิ่งครับลีไม่วิ่งครับ
เมื่อกี้ไม่ได้อัดอ่ะ เมื่อกี้นั่งพักก่อนไม่ไหว
อืม อืม
จริง
อืม
ยังไม่ลง
ปุริปุริ ลีมานี่
EP 1 EP 2
ลีครับ อ้าวไปไหนแล้วลูก
ไปไหน
เรียกน้องสิเรียกน้องสิ
บุรี
เรียกปุริเร็ว
บุรี บุรี
ไปไหนลูกไปไหนบอกว่าให้รอ เด็กน้อยผู้วิ่ง บอกว่าให้รอไงลูกไป ช้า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 ลูกป่ะช้าช้าอย่าวิ่งอย่าวิ่งตก ป่ะไปเลย ลงไปนู้นได้เลยครับช้าช้านะลูกระวังนะลูก ไปเลย <laughs> เมีบันไดไหมดูบันไดดีด้วย เอ้า มีควายอยู่ไหนไปดูควายสิ
มานาคาเฟ่ควาย
ลีบอกว่าไม่วิ่งครับลูก ถ้าวิ่งแล้วมันจะตกนะลูก นี่พี่ภูมิมาดูควายก่อนแล้วนี่
เดี๋ยวจะต้องไปดูตอนสุดทางด้วย
บอกว่าอย่าวิ่งลิอย่าวิ่ง
ว่ามีอะไร
บอกแล้ว หยุด
ควาย
ไม่วิ่งไม่วิ่งภูริไม่วิ่ง มีควาย
ว่าไง
<laughs> เดินบนหินเดินบนหินนะครับ เอา ควายร้องไง มอ ครับ
เชือกทะลุจมูก
ใช่ ปกติควาย ป้าไปกันต่อทางนู้น
ไอ้ขี่ควายเนี่ย
ระวังตกนะเดินดีๆเดินช้าๆลูก
ว้าวร้อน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 สิ
รีมารีมาเร็ว
อ๋อนั่นที่พักเหรอ
ใช่ใช่ ช้าๆลูกช้าๆลูก
ฮะ
นี่ไม่วิ่งนะลูกนี่ไม่วิ่ง
ถามหน่อยตรงสุดท้ายจะมีอะไร ว่าตรงนี้ก็มีเนี่ย
อืม <laughs>
ว่ามีชิงช้าเลย
นี่ไม่วิ่งนะครับนี่เดินเอานะครับ
ว้าวใหญ่
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ภูมิ ดิ
ป๊าครับถ้าตรงไปมีอะไรอ่ะ
ไม่วิ่งบอกว่าไม่วิ่งถ้าวิ่งอีกไม่พาไปไหนแล้วนะ
ป๊าครับถ้าตรงไปมีอะไรอ่ะ ป๊าครับถ้าตรงไปมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันจะตกลูกมันจะสไลด์มันจะตก
ป๊า ถ้าตรงไปมีอะไรอ่ะ
ก็ไปออกไปอยู่ตรงนู้นแล้วลูก ไปโซนบ้านพักเขามั้ง แต่เขากั้นไว้ อ๋อมีที่นั่งด้วย
เอาแล้วจะกลับยังไง
เราก็ต้องเดินกลับทางเดิมไงลูก
มีที่นั่งรออยู่
จ้า มีที่นั่งเล่น
โอ้ติดด้านข้างได้ด้วยสุดยอดจริง
ไม่วิ่งนะครับไม่วิ่งนะครับเดี๋ยวล้มนะครับลูก
โอ้ต้นไม้
บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้
เอาวงเวียนเลย พักด้วย
โอ้โหบรรยากาศดีไหมลูก
ดีมากดีมากที่
อ๋อ
ขาด้วยน่านั่งเล่นมาก
โน่นยังเหลืออีกโซนหนึ่งไงหรอก
ทำมาด้วยนะ โซนสุดท้ายคือโซนบ้านพักของ
ระวังชิงช้าตกนะลูกตกน้ำนะมีชิงช้าให้นั่งด้วยแต่ต้องระมัดระวัง
ป้าคะจัง ที่วันนี้ขับ โอ้ ในที่สุดก็มาถึงโซนสุดท้าย
โซนสุดท้าย
เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะไปให้ว่าตรงนู้นมีอะไร เดี๋ยวจะพาไปดู
ตรงนู้นก็จะเป็น อาคารหลักของเขาอาคารกาแฟใช่ไหมอาคารอาหาร
ค่ะ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมหนู โอ้โห
ไป กลับ
บายบายก่อนลูกบายบายก่อน
บ๊ายบาย